ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พบกับช่อง chaba ASMR นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีเป็นสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปูอัดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นซอสโชยุนะคะ แล้วก็เป็นซีฟู้ดนะคะ มาเริ่มกินกันเลยค่ะ วันนี้นะคะก็คือแบบแต่งหน้ามานิดหน่อยนะคะ ก็คือแต่งไม่ค่อยเป็นนะคะ นี่ จิ้มซีฟู้ดเลยค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืม อันนี้เป็น ปูอัดนะคะ จิ้มโชยุ อืม อร่อยมากเลยค่ะ จิ้มซีฟู้ดเยอะๆเลย อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ปูอัดค่ะ เขียวมาก อืม ปูอัดก็คือกับไอเนี้ยสาหร่ายพวงองุ่นจะเข้ากันมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่า อันเนี้ย ปูอัดอะมันจะหวานนะคะ อืม เยี่ยมมาก น้ำค่ะ วันนี้คือดูแปลกๆตากัน อุ้ยตะเกียบกลับด้านค่ะ นี่ค่ะ สาหร่ายพวงองุ่น สดๆเลย อืม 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 อร่อยมากเลยค่ะ สดชื่นมากเลย ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง chaba ASMR ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย